ไอ้หนานเหลียนฟางเอ่อเป็นคนสิงคโปร์เป็นทหารสิงคโปร์ขนขนยาเอ่อเฮโรเฮโรอีนร้อยกว่าโลมันเป็นทหารอดีตทหารเก่าของสิงคโปร์มันก็นอนอยู่ในห้องผมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยวันผมมีตังค์เหลืออยู่หกพันห้าเย็นวันศุกร์ฟุตบอลมีไอ้นี่ว่าพี่ผมขอยืมก่อนได้ไหมเอาเท่าไหร่ขอเจ็ดพันได้ไหมบอกว่าไม่มีอ่ะมึงเอาไปห้าพันแล้วกันพี่ขอหกพันแล้วกันเอาเราเหลือห้าร้อยเดี๋ยววันจันทร์ผมเงินบุ๊กเข้ามาผมตัดให้พี่เลยเอาไปเอาไปเสร็จมันเอาไปแทงบอลหมดเลยวันศุกร์ก็แล้วอ่ะวันเสาร์ก็แล้วมันก็เครียดเดินไปเดินมาพอวันอาทิตย์ผ่านมาเช้าวันจันทร์มันก็นั่งลุ้นบอลอยู่วันนั้นบางมัดก็อยู่ในห้องด้วยบางมัดก็นอนอยู่ติดใจหนานเหรียญฟางเนี่ยมันก็ตัวต้องร้อยกว่าโลอ่ะก็ใส่ซัดไอ้นี่ไปไอ้เราก็นอนแล้วตอนประมาณสักห้าทุ่มกว่าตีสามกว่าตีสี่มันยังไม่นอนเลยมันฟังวิทยุมันฟังไอ้ดูบอลตีสี่มันก็หยิบไอ้ยาแก้แพ้มันไม่รู้มันหามาจากไหนไม่รู้กระป๋องมันซัดเข้าไปสี่ห้าสิบเมตรพอตีห้ามันก็จะเข้าห้องน้ำมันก็เข้าไม่ได้มันล้มตัวมันใหญ่มันก็ตกเราก็ตื่นนะบอกเฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ยพามันเข้าห้องน้ำไม่ทันแล้วมันเยี่ยวแตกแล้วแตกรถตรงนั้นแล้วก็เก็บที่นอนกันเราก็ไปดูแล้วมันไม่ดีแล้วเราก็เลยตะโกนพยายามเรียกเจ้าพนักงานเจ้าพนักงานมันก็อยู่ในห้องมันก็หลับแล้วล่ะมันไม่เดินมาหรอกได้อีกทีหกโมงเช้าตีห้ากว่าเกือบหกโมงเช้าได้เปิดขังไอ้หนานเมื่อนอนตาหลับน้ำลายมันก็ออกแล้วก็เอาใส่รถหมูไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลนี่ที่บางขวางเสร็จเรียบร้อยหมอช่วยไม่ได้ก็เลยเอาหนึ่งหนึ่งหกเก้าเอาไปที่โรงพยาบาลนนท์อยู่โรงพยาบาลนนท์ได้สองวันนั้นตาย